เอาเดินได้เลยนะครับพี่แอปเปิ้ลไลเม็ดมีเม็ดพี่กรอบนอกพี่หวานเจี๊ยบเลยพี่ ไลเม็ดมีเม็ดพี่เดินมาเลยครับพี่หวานเจี๊ยบเลย เด็กได้มะพร้าวอ่อนส้มโอแตงโมที่ด้านนี้เลยครับสวยกันเลย ตามหมดนะครับพี่ ไม่รีบซื้อตอนนี้เดี๋ยวจะแจกอาหารหมดแล้ว แอปเปิ้ลสวยๆกันเลยพี่ลูกใหญ่5 บาทนะครับพี่5 บาทแอปเปิ้ลนะครับพี่5 บาทไปเลย ให้เราขายลูกใหญ่ๆมีเม็ดสวยๆกันเลยพี่5 บาทพอ หวานด้วยถูกด้วยพี่5 บาทหวานกรอบพี่เดินไปดูไม่สวยไม่ต้องซื้อ แอปเปิ้ล5 บาทสวยๆกันเลยพี่
บังแล้ว
บางคนก็จะรอไอ้น้ำท่วม
ไอ้ เงินน้ำท่วมยังไม่ได้เนี่ย ไอ้เกาบอกแล้วดีแล้วกูไม่เล่น
ป้าก็บอก
ลอยตัว
ว่าเดี๋ยวประมาณ3 เดือนป้าจะบอกว่าเดี๋ยว
ไอ้เกามันสบายแล้ว
ไปกั้นตรงไหนไปกั้นตรงไหน ก็อย่า
ขอเรียนถามท่านผู้กำกับ วารินทองตาผู้กำกับสภ.บ้านหมี่ว่า ในปัจจุบันเนี่ยประชาชนในเขตเทศบาลเมืองบ้านหมี่ ได้ร้องเรียน ว่า รถบรรทุกอ้อย และรถบรรทุกใหญ่ๆนะโดยเฉพาะบรรทุกอ้อยเนี่ย มันอันตรายมากแล้ววิ่งกันเกลื่อน มันเกลื่อนถ้าเผื่อมันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านให้กับประชาชนและวิ่งทั้งวันทั้งคืน ผู้กำกับ มีวิธีการที่จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร
ครับก็ อันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่ารถบรรทุกอ้อยเป็นพืชเศรษฐกิจ ที่รัฐบาลให้ข้อยกเว้นนะครับ ผมก็มีการควบคุมโดย หนึ่งต้องบรรทุกสูงไม่เกินกำหนดคือ3.80 เมตร สองต้อง วิ่งกลางคืนเนี่ยต้องติด ไฟด้านหลังให้ชัดเจน เนี่ย ไฟด้านหลังให้ชัดเจนเพื่อ ให้รถหลังมองเห็นได้ชัดเจนทุกคันเรามีการกวดขัน มีการจับกุมนะครับจับกุมและก็กวดขัน ตลอดมาทุกวันนะครับมีผลการจับกุมตลอด ที่อ้อยเนี่ยมันมีฤดูการผลิตอยู่ ท่วงตัดอยู่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกา ธันวามกราคมกุมภามีนาเมษา อาจจะเลยถึงเดือนพฤษภาเพราะว่าปีนี้ ชาวไร่อ้อยในบ้านหมี่และก็ โคกเจริญหนองม่วงเนี่ยสาโบดเนี่ย ปลูกอ้อยมากขึ้นเพราะว่าปีแล้วเศรษฐกิจดีราคาดีนะครับ รัฐบาลให้การส่งเสริม การแก้ไขปัญหาระยะสั้นผมก็คือในฐานะเป็นเจ้างานจราจรเนี่ย เขตเทศบาลเราเนี่ยเราจะควบคุมความสูง นะครับสองไฟ ไม่ให้สูงเกินเพื่อ รถเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุในตลาดเช่นมีการล้ม ก็จะได้ไม่เกิดความเสียหายมาก แต่ใน3 ปีที่ผมเป็นผู้กำกับที่นี่มายังไม่มีรถล้มในเขตตลาดนะครับส่วนมากจะไปล้มใน ด้านนอกซึ่งเป็นทางโค้งเพราะรถต้องวิ่ง ทางโค้งที่มีความลาดเอียง นะครับเราก็ควบคุมความสูงไว้เพื่อไม่ให้ ไปล้มในสถานที่ ที่ ง่ายๆนะครับ การแก้ไขระยะยาวก็เป็นหน้าที่ของกรมทางหลวงกับเทศบาลที่ต้องทำบายพาส อำเภอบ้านหมี่นี่ต้องควรจะทำบายพาสได้แล้วครับเพราะว่าใน3 ปีที่ผมมาผมกลับที่นี่ถึงวันนี้ก็อาจจะ4 ปี มีอ้อยวิ่งปีหนึ่งเป็นหลายหมื่นตันนะครับหลายหมื่นตันวิ่งไป จากนี่ไปโรงงานที่สิงห์บุรีและยังบาง เจ้าเนี่ยวิ่งไปถึงโรงงานที่อู่ทอง บางเจ้าวิ่งไปถึงราชบุรีนะครับ ปีนี้อ้อยมีผลผลิตมาก ยากนั้นไปขึ้นเหนือนี่เรามีอ้อยไป เรียกที่เพชรบูรณ์นะครับบางเจ้าไปถึงวังม่วงก็มี
ทำอย่างไรถึงจะไม่ให้ผ่านในเขตตลาดเทศบาลบ้านหมี่
ข้อนี้เราห้ามไม่ได้ครับรถอ้อยเนี่ยต้องวิ่งเพราะว่าเขาก็เป็นรถที่เสียภาษีถูกต้องและถ้าบัตรตามกฎหมายเนี่ยเขาวิ่งได้ แต่เราก็พยายามคุยกับนายกสมาคมเราชาวไร่อ้อยแล้วว่าคุณจะต้องบรรทุกไม่เกิน ความสูงไม่เกินที่กำหนดคือ3.80 เมตร นะ แล้วก็อย่าให้ตกหล่นไอ้เรื่องตกหล่นเนี่ยเขามีเจ้าที่ตามเก็บอยู่ตลอดนะครับ ผมก็มีผลการจับกุมตลอดว่าบรรทุกสูงต้องจับ เมื่อหลายปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะจนสายไฟ สายโทรศัพท์ ผมก็เข้มงวดมากเมื่อปีแล้วจับมากเลยปีนี้ จับเขาบรรทุกต่ำลงมันจะอยู่ในเกณฑ์ครับตอนนี้อยู่ในเกณฑ์แต่ว่าก็ยังมีปัญหาให้เกิดอุบัติเหตุเพราะว่าถนนสายบ้านหมี่ละโขงเนี่ยมันทางโค้งเยอะ นะครับทางโค้งเยอะก็ยังมีอุบัติเหตุอยู่ แต่ว่าเรื่องรถชนปีนี้ ที่รถอ้อยชนกับรถอื่น ยังไม่มีนะครับมีแต่รถล้มเองนะครับปีนี้โชคดีมาก การแก้ไขปัญหา ระยะยาวอันที่สองก็คือได้ยินได้ข่าวว่าโรงงาน หีบอ้อยหรือว่าโรงงานหีบน้ำอ้อยเนี่ยจะสร้างที่อำเภอสะโบด อันนี้เห็นควรที่กรมอุตสาหกรรมโรงงานต้องเร่งรัด อนุมัติยากนะครับเพราะว่า อ้อยเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับยิ่งผลิตมากก็ยิ่งเป็นประโยชน์กับประเทศไทย ถ้ามีโรงงานตรงนี้เนี่ยเราจะมีผลผลิตของจังหวัดลพบุรีที่เพิ่มขึ้นนะครับ เราก็เอาแค่น้ำตาลไปน้ำอย่างเดียวน้ำอ้อยไปโรงงานผมว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะควรเร่งรัดให้มีการก่อสร้างโรงงานที่ตะโบดหรือโคกเจริญนะครับ
คือหนึ่งก่อสร้างบายพาส
ครับควรจะซ่อมตั้งใบพัด
สอง
ด่วนๆเพราะว่านอกจากรถอ้อยจะมีรถอื่นอีกหลายๆรถเช่นรถแร่ก็มีนะครับ รถคอนเทนเนอร์รถน้ำมันวิ่งผ่านเส้นนี้เป็นเส้นหลักเลยคือเส้นบ้านหมี่ท่าโขลง เพราะว่าตัดเป็นถนนเอเชียเนี่ยใกล้นิดเดียว